สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ เราจะมาทำเครื่อง เลื่อยไม้กันนะครับหรือว่าเครื่องตัดไม้ขนาดเล็กนะครับ อุ้ย โอ้ก็ตายเลยครับเนี่ย เจ้าของบอกไม่ติดนะครับ มาหลายวันแล้วผมก็ยังไม่มีเวลาทำมันจะได้ทำลองดูด้วยว่า มันเป็นยังไงไม่ติดครับเดี๋ยวดู ลองถอดดูสิครับว่า น้ำมันมีเปล่า โอ้น้ำมันก็ไม่มีเลย เปลืองอะไรเลยครับเนี่ย ใส่น้ำมันลงไปหน่อยก่อนดูดิติดเปล่าครับเนาะ ดูสภาพก็ยังใหม่แต่ว่าเครื่องพวกนี้ คาบูเป็นผ้าปั๊มนะครับเสียง่ายครับเพราะว่ามัน ยิงทิ้งไม่ได้ใช้ด้วย พอผ้าแข็งก็ ผ้าปั๊มแข็งก็ไม่ติดเลยครับ ตรงไหนก็ไม่รู้ครับสวิตช์ นานๆดูทีโอ้อัดแน่นตึกนะครับเนี่ย แล้วก่อนจะดึง ก็จะเหนื่อยดูไฟก่อน ดูไฟก่อนครับว่าออกหรือเปล่านะครับว่าแล้วที่เราเปิด สวิตช์ off on เนี่ยมันถูกทางหรือเปล่าว่ามัน ตัวหนังสือก็เลือนลางมาแล้วบางทีเราก็ งงเหมือนกันครับว่ามันลบไม่รู้ว่าขึ้นหรือลงครับ ดูก่อนว่ามีทางไหนมีไฟนะครับถ้า มีไฟทางไหนมีไฟก็คือทางนั้นถูกต้อง อันนี้ไม่มีไฟเอาขึ้น เอาขึ้นนะครับ ถ้าเวียบขึ้นไม่มีไฟ เคี่ยวห่างไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเคาะชิดๆหน่อย โอ้โซ่ก็ตายนั่นอึกเลย เราเอากรองอากาศออกก่อนนะครับ ไม่รู้เจ้าของได้เป่าบ้างเปล่า ตัดไปหลายๆต้นก็ต้องถอดออกเป่าบ้างนะครับเพราะว่า ฝุ่นของไม้มันจะ มาติดครับเนี่ย ฝุ่นเต็มเลย แล้วก็น้ำมัน ก๊อกลงไปเลย ก๊อกลงไปเลย ติดแค่น้ำมันล่อเองครับ ถ้าจะต้องดูขบูแล้ว ขบูอาจจะ ผ้าปั๊มเสียก็ได้ นะครับติดแค่เราล่อน้ำมัน โอ้โหครับผมอัดแน่นมากนะครับท่านผู้ชม ตัวโซ่ก็ตายแอดแตดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผม ทำตัวโซ่ให้หมุนได้ก่อน เผื่อมันติดมันจะได้ คาร์ดจะได้ไม่ไหม้นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์13นะครับผมก็ไม่แน่ใจทำไมก็ต้องทำมาเบอร์13ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็ไปส่องให้แยะไม่ทำ ครับผม
ตัดโซ่ให้พี่หน่อยดิ
เอาจอดนี้เลยเจ๊ เดี๋ยวเราพักกล้องกันนะครับงานนอกมา โอ้โหโซ่มันแห้งนะครับ เดี๋ยวเราเอาโซ่ออกก่อน โซ่ออกจากบาร์ก่อนเลยครับจะ เป็นการซ่อมง่ายแล้วนะครับปลอดภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองติดใหม่ดูสิครับเอาน้ำมันกรอกใหม่ อย่างนี้ต้องรื้อถอดดูขบูแน่นอนนะครับ ติดแค่น้ำมันล่อเองครับท่านผู้ชม ตัวนี้ ถ้าเวลาเราถอดนี่ต้องระวัง เวลาถอดขบูต้องระวัง ชุดคันเร่งให้มากนะครับ เสียหายง่ายมากที่สุดเลยครับ พลาสติกกระเป๋า แจ็คไฟแน่นดีซะด้วยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม เอาไม่อยากออกเลย ทำไมแน่นแท้ล่ะ ออกแล้วครับ ความจริงโต๊ะตรงนี้ผมไม่ได้มาตั้งนี้นะผม อยู่ที่ตั้งนานนะครับไม่ว่าทางโน้นมัน แสงไม่พอครับถ้าเกิดจะถ่ายทำคลิปเนี่ย ถ่ายไม่ได้ครับแสงไม่พอ ก็เลย ต้องยกมาตรงนี้ครับ นั่งทำไม่ ก็ชักปวดหลังไปแล้วครับ เดินก็จะค่อนชั่วหน่อย แค่หกเหลี่ยมก็จะหากุญแจขันยากอยู่นะครับ ดันทำเป็นดอก จอกไปอีก ผมไม่เข้าใจแล้วเขาจะทำเป็นน็อตแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ เขาคิดว่าเขา มาตรฐาน UFI UFO โลกหรือไงไม่รู้เนาะ ไม่ต้องสาร คนที่จะซ่อมมึงเลยว่าจะหา ประแจขันได้ไหมอะไรไหมอ่ะ ผมอยากเจอไอ้วิศวกรเหลือเกินจะ ถามหน่อย ออกแบบหัวน็อตมันขันง่ายหน่อยไม่ได้หรือไง เนี่ยนะขันไม่กี่ทีครับรูดมาแล้วเนี่ย แล้วชุดตั้งหลายบาท ไม่ใช่ว่าทำมันตรงนี้แล้วเครื่องทำให้เครื่องทนทานไม่ใช่นะ น็อตแบบนี้แล้วเครื่องทนทานไม่ใช่นะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ถอดซ่อมลำบากอย่างเดียว ประโยชน์ของเขา ถ้าทำน็อตดาวกระจายอย่างนี้แล้วเครื่องทนทาน ผู้บริโภคซื้อไปใช้งานแล้วทนทานข้ามปีข้ามชาติกันนะโอเคจะทำให้สัก แฉกสักหมื่นแสนแฉกก็ได้หรือว่าหาแจที่ว่าลึกล้ำ เอาข้ามน้ำข้ามเขา500 ลูกไปหาแจมาถอดไปอย่างเนาะ ข้อดีน็อตพวกนี้คือ หาประแจถอดยากอย่างเดียว ต้องคอยพิจารณาก่อนครับสายว่าร้อยแบบไหนนะครับ นานๆทำทีก็เดี๋ยว มันจะทำไม่ได้ครับบางทีเราร้อยสายไม่ตรงนะมันจะเก็บลำบาก มันจะเก็บลำบาก อันนี้สายแข็งนะครับสายแข็งสายแข็ง เดี๋ยวนี้มีสายอ่อนสายแข็งสายย่อ อ๋อ ติดเลขอีกที หนกวิวนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรารอล้างคาบูกันก่อน สะอาดแล้วใส่ได้แล้วไม่ใช่ เห็นไหมเนี่ย แผ่นบนรู้สึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยุบๆแต่ใช้ได้อยู่ครับ สำคัญตัวนั้นไม่เท่าไหร่ สำคัญตัวล่างนี่ครับ ยางผ้าปั๊มก็ยังพอเอาได้อยู่นะครับเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ถึงกับ แข็ง เดี๋ยวเรา ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยให้ดีแล้วก็เราประกอบใหม่ อาจจะใช้ได้ก็ได้ แล้วเราดูสาเหตุดูอื่นด้วยครับว่าที่มันไม่ติดที่เจ้าของบอกไม่ติดเอามาครั้งแรก เป็นเพราะอะไร เราจะไม่แกะอันนี้นะครับเพราะว่า เราไม่มีเปลี่ยน ที่เก็บไปซื้อแล้วมันยังพอใช้ได้อยู่เราก็ยังไม่ต้องแกะมันครับ อันนี้ไส้กรองมันครับต้องระวังการเป่าไส้กรองกระเด็น เว้ย หนึ่งอ่ะ มันกระเด็นเป็นลมเลยครับลมแรงครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันหยอดอีกสักทีนะครับ ลองดึงสักที เบาไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเบามันนะ เอาไอ้บาร์ที่สอง เดี๋ยวดับก่อนนะครับเครื่องมันติดอยู่เรามันเล็กนะครับเราแหย่ สักกุไลไปเราก็ แหย่ไปไม่ตรงนะครับท่านผู้ชมมัน เลยไปเลยมา ลองใหม่ โอเคลงมาหน่อยแล้วพอประมาณนี้ครับเบามากเดี๋ยวจะดับ เวลาเราทิ้งมือแล้วก็จะดับ นิ้วไวนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาใส่ไส้กรองอากาศนะครับ ดูว่าถูกริมก่อนอ๋อมันเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับใส่ตรงไหนก็ได้ กดไปลงก่อนครับแล้วก็หมุน อ๋อ เดี๋ยวก่อน จะเหลือไหมล่ะ เดี๋ยวโดนมาม่าอีก ใส่อุปกรณ์ปกปิด รู จูน้ำมันจูนอากาศนะครับ ชิวชิวชิว ใส่ยากด้วยครับท่านผู้ชม ใส่ยากเสียด้วย
ได้หนึ่งตัว
หนึ่งตัวจะต้อง เดี๋ยวเราถอดเปลือกนี่นะครับ ผมขี้เกียจถอดกระบูใหม่อีกรอบ จริงๆแล้วตัวเนี้ย มันมีเอาไว้ประคองสกุไลนะครับ แต่ว่าสกุไลผมมันใหญ่เข้าไม่ได้เดี๋ยวโดนยางขาด เราก็ต้องเอาออกก่อน อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใคร คลิปนี้ถ้าเกิดใครเข้ามาดูแล้วชอบใจว่าเป็นประโยชน์พอที่จะ ดูแล้ว พอเข้าใจทำ ตามได้บ้างก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องคนพันช่างนะครับ ศูนย์รวมความบันเทิงแห่งคนมีระดับนะครับ ด้านนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ตามที่ก็กดกันนะก็นะครับเพราะว่า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ผมก็บางคลิปบางเครื่องผมก็ทำ เป็นชนิดเดียวกันเยอะๆแล้วก็ผมก็บางทีผมก็ไม่ได้ เอาลงนะเพราะว่ามัน เยอะและอย่างบางที เจ้าของก็รีบใช้เราก็ต้องรีบทำแล้วก็ส่งงานไปนะครับ อันไหนผมเห็นว่ามันลงแล้วมันจะเป็นประโยชน์ผมก็จะลงให้นะครับ รู้สึกว่า น็อตมันจะไปไหนตัวนะครับท่านผู้ชม ถอดไปถอดมาเจ้าของได้ของใหม่เลยเดี๋ยวต้องเอาน็อตใหม่ใส่ให้ครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อไม่ได้หายครับท่านผู้ชมผมรู้แล้ว น็อตก็หายมาตัวครับตัวนี้ไม่มีผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าตอนถอดผมดึงฝานี่ออกผมไม่ได้ถอดตัวนี้ เพราะจริงมันจะออกไม่ได้ไงมันมีรูนี่ไงเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นครับเนี่ย มีตัวล็อกเนี่ย ผมถอดแค่2ตัวนี้เองแล้วผมดึงออกแสดงว่าตัวนี้ก็หาย แสดงว่าน็อตผมไม่ได้ทำหาย เดี๋ยวผม จะลองเปิดเทปที่ผมอัดดูดิ ผมว่าผมไม่ได้ทำหายแน่เลยถ้าแบบนี้ครับ ใช่เลย ก็ยังว่าถอดอยู่กับมือนะแป๊บเดียวน็อตหาย อันนี้เขาเรียกพิจารณาไม่ถ้วนทีครับตัวผมเอง แต่เราอย่าไปบอกใครนะครับท่านผู้ชมอย่าไปบอกใคร อายเขา สาวๆถ้าดูเห็นแล้วอย่าบอกใครนะครับจุ๊ๆไว้ อย่าบอกคุณสามีนะเดี๋ยวคุณสามีรู้อายเขา เดี๋ยวลองสตาร์ทดูสักทีครับติดเปล่าหรือไม่ติดจะงามไส้เลย สตาร์ทเราก็มีโช้คนะครับเราดึงโช้คไว้ปุ๊บ ลองดูไม่เร่งติดไหม อุ้ยติดมากจริงครับทู่เร่งดีกว่าครับเร่งมันกว่า แม่มือแรงมือนิ้วเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย ปกติเบรกมันต้องใช้ได้เนี่ย นี่เบรกมันเป็นไรมันแข็งโป๊กเลยเนี่ย ขี้หนิมกิน ทำไมครับไม่เป็นไร เบรกใครคิดว่าไม่สำคัญ เราล้างนี่ก่อนนะครับ น้ำมันซึมเข้ามาในข้อมันไม่ได้ลื่น จริงๆมันก็มีกระปุกน้ำมันหยอดโซ่มันนะครับเวลา เครื่องทำงานปั๊มมันจะทำงานไปแต่ดูแล้วน้ำมันน่าจะหมดเกลี้ยง ชิวชิว เราก็ส่งงานได้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม